สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self ค่ะ มีบางคนที่เพิ่งเริ่มตื่นรู้เพราะว่าได้รับสารหรือข้อมูลมาจากอาจารย์หลายๆท่าน หรือว่าทางยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เขาทำคลิปออกมา บอกเกี่ยวกับความจริงของจักรวาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีข้อสงสัยว่าแล้วเราเนี่ยจะกลับมาเชื่อมต่อ Higher Self ตัวเองได้ยังไง อันนี้เราจะมาแชร์เบื้องต้นว่าสิ่งที่เรา ได้เรียนรู้กับการนั่งสมาธิ การเริ่มต้นที่จะเชื่อมต่อกับตัวเองเนี่ยเราทำยังไง เริ่มแรกอะค่ะ คือเราเริ่มจากการที่นั่งเฉยๆ หมายถึงว่า หมายความว่านั่งสมาธิโดยที่ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องไปเห็น ไปรู้ ไปเดินทางข้ามมิติข้ามจักรวาลไปดูดาวต่างๆเนี่ยไม่ต้องคิดเลย เราต้องตัดความอยากออกจากตัวให้หมดค่ะ คือตัดการเอาจิตออกไปข้างนอก บางคนที่เขาเป็นสายปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว แล้วก็นั่งสมาธิอยู่แล้ว อันเนี้ยเขาก็จะรู้วิธีการว่าจริงๆแล้วนั่งสมาธิเนี่ยมัน มันคือการเอาจิตเนี่ยมาเพ่งที่ตัวเอง การรู้ รู้เนื้อรู้ตัวของตัวเองอะค่ะ ว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ หนาวร้อน รู้สึกถึงลมหายใจที่เคลื่อนตัวอยู่ใน อยู่ในร่างกายของเราเสมอค่ะ แต่สำหรับบางคนที่ เด็กสมัยใหม่มักจะไม่ค่อยจะ จะนั่งสมาธิเท่าไหร่ ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่ได้ผ่านการปฏิบัติธรรมอะไรมาเลยอย่างเงี้ย อันนี้เราจะมาแชร์ เรา เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่ไม่ ไม่ใช่สายปฏิบัติอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราจะต้องเข้ามาในเส้นทางตื่นรู้กันที่เราจะต้องมานั่งสมาธิมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เราจะ ปรับหรือว่าปรับจูนยังไงให้การนั่งสมาธิของเราอะ มันกลายเป็นเรื่องที่สบายๆ แล้วก็ไม่หนักจนมันยากที่จะทำอย่างเงี้ย เราก็เลยเริ่มจากการที่เราอะมานั่งอยู่กับตัวเองก่อน แล้วก็ดูว่าจริตของตัวเองเหมาะสมกับอะไร เราก็เลย นั่งกับตัวเอง ตอนแรกที่ยังเชื่อมต่อกับ Higher Self คือไม่รู้ตัวว่าเสียงข้างในของตัวเองเป็น Higher Self อะค่ะ ว่าอย่างนั้น คือเขาพูดกับเราตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ว่าเป็นเขา เราก็เริ่มจากมานั่ง นั่งกับตัวเองก่อน แล้วก็หายใจ หายใจแบบเข้าออกอะค่ะ คือข้างในเขาจะบอกว่าหายใจเข้าออกยาวๆ เราจะชอบหายใจเข้าออกยาวๆ แล้วก็เมื่อก่อนเราจะนั่งแบบธรรมดาเนาะ พุทโธ อันนี้คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน พุทโธ พุทโธ อะไรเงี้ย แต่เราเริ่มจากหายใจแล้วรู้สึกถึงลมหายใจของเราอะค่ะ ที่เข้าไปลึกสุดในร่างกาย แล้วออก ออกสุดจากร่างกายของเราอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นเราก็เริ่มคิดว่าการหายใจเข้าเนี่ย มันคือหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไป เอาพลังงานของความรัก เอาพลังงานของความบริสุทธิ์เข้าไปให้ ให้ร่างกายของเรา และการหายใจออกเนี่ย มันคือการเอาพลังงานที่ไม่ดีออก คือพลังงานลบ พลังงานของความโกรธเกลียด ความเครียดอะไรต่างๆ เอาออกมาให้หมดอะค่ะ คือเอาเข้า เอาอากาศบริสุทธิ์เข้า แล้วก็คือออกเนี่ย เอาพลังงานลบออก แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกให้ยาวที่สุดแบบนี้ค่ะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่ตัดจิตในเรื่องของความอยาก อยากนู่นอยากนี่อยากติดต่อกับ Higher Self อยากตัดออกหมดเลย ไอ้พวกที่มันเป็นกิเลสของความอยากเนี่ยแหละค่ะ มันไปปิดกั้น คำพูดของ Higher Self ที่เขาจะพูดกับเรา มันเหมือนว่ามัน มันเป็นความถี่ที่ไม่ตรงกัน แล้วมันไปปิดกั้นนะคะ มันกลายเป็นกิเลสบนโลกมนุษย์เนาะ โอ้ยอยากเห็นนะ อยากไปต่างดาวอะ ไปอยากไปต่างมิติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัดออกไปเลย ถ้าเริ่มต้นนะคุณอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน อยู่กับตัวเองในลมหายใจของคุณให้ได้ก่อน ดูร่างกายให้ได้ก่อน รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า เออ ฉันนั่งอยู่ ฉันหายใจอยู่ หายใจเข้าแค่ไหน ลึกแค่ไหน หายใจออกมากแค่ไหน แบบนี้ค่ะ รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นอ่ะ เราก็เริ่มได้ยินเสียงเบาๆ พอเรานั่งแบบเนี้ยเรื่อยๆ แล้วเราเริ่มได้ยินเสียงเบาๆมา บอกว่า อย่าเอาจิตออกไปข้างนอก เข้ามาข้างใน เราเริ่มสงสัยว่านี่คือเสียงเราเหรอ เรา เรา มันไม่ใช่ความรู้ที่มันอยู่ในหัวสมองของเราไงคะ อยู่ดีๆก็มีเสียงเบาๆบอกว่า อย่าเอาจิตออกไปข้างนอก ให้เข้ามาในตัวเองอะค่ะ คือ Higher Self เริ่มสื่อสารกับเราด้วยแบบนี้ เขาจะมาเป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าทำให้เรารู้ว่าเนี่ยคือเสียงของคนที่ เป็น Higher Self เรา เพราะว่าตัวเราไม่ ไม่มีความรู้นี้ อยู่ดีๆเราก็สั่งตัวเองให้เอา เอาจิตเข้ามาข้างใน คือเราชอบนั่งสมาธิอะค่ะ เมื่อก่อนชอบนั่งสมาธิ เพราะว่าอยากเห็น อยากรู้อยากเห็น ก็เลยมีช่วงหนึ่งที่เดินทางผิด ก็คือไป ไปในส่วนของการนั่งสมาธิเพื่อเอาจิตออกไปข้างนอกอะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ มันก็จะเห็นอะไรที่เราไม่ควรเห็น โดยที่จิตเรายังไม่แข็งแกร่ง เราดันไป ไปอยากรู้อยากเห็นเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้มีสภาวะจิตที่ เหมือนกับมันเหมือนจิตจะหลุดอะค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ Higher Self แล้วก็ทีมงาน แล้วก็ เอ่อ เขาสามารถเอาให้เราอะทำให้เรากลับคืนสู่ร่างเดิมของเราได้อะค่ะ ประมาณนี้ ซึ่งจะขอเตือนนะคะว่าใครจะนั่งสมาธิอย่าเอาจิตออกไปข้างนอกเด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายเนาะ พยายามเอาจิตมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอ แล้วก็เข้ามาดูลมหายใจของตัวเองค่ะ อย่าไปอยากรู้อยากเห็นอะไรในขณะที่จิตคุณยังไม่พร้อม ก็คือจิตคุณยังมีความกลัว จิตคุณยังอ่อน ยังตกใจง่าย ยังกลัวผี ยังแบบ ยังไม่พร้อมอะ คือ Higher Self บอกเราเสมอ ว่าถ้ายังไม่พร้อมอย่าบังคับตัวเอง คืออย่าข่มเหงตัวเอง โดยการบอกว่าอยากจะไปดูนู่นดูนี่ ทั้งๆที่คุณยังกลัวอยู่ นั่งอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน เริ่มต้น เราไม่ต้องไปเห็นอะไรทั้งนั้น เราแค่เชื่อมต่อกับภายในของตัวเองให้ได้ แล้ววันหนึ่งอะ ความเบาสบายเนี้ยค่ะ เข้าไปแล้วเพ่งจิตเข้าไปในความเบาสบายของลมหายใจเนี้ยค่ะ สักวัน สักวันหนึ่งอะค่ะ ที่คุณนั่งแล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเบานะ เครื่องในเรามันเบามากนะ คือเมื่อเราเอาพลังงานลบ เอาพลังงานของความเครียด อะไรต่างๆที่เราสะสมมา หายใจออกไปให้หมด ออกไปให้หมดสักพักนึงคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมข้างในมันโล่งจัง มันโล่ง มันเบา มันคือความว่างในตัวเราค่ะ เพราะเราเป็นแค่พลังงาน เราไม่ได้แบกอะไรไว้ นอกจากร่างกายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ข้างในเราเป็นดวงจิต เป็นพลังงานที่มาอยู่เท่านั้นเอง แล้วมันคือความว่าง เมื่อคุณพบความว่าง ความเบาสบายเนี่ยค่ะ คุณจะพบกับ Higher Self ของคุณที่อยู่ภายในด้วย เขา เขาจะอยู่ในความว่างนั้นนะคะ คือเขาไม่สามารถพูด เขาพูดกับเราตลอดเวลา เขาบอกเราตลอดเวลา แต่เราไม่ได้ยิน เพราะเราไปเอาพลังงานของความเครียด การโกรธ การโมโห การกังวล ความเศร้า ความโศก เอามาบดบังเขาหมดเลย เราไม่ได้ยินเขา เราไม่เชื่อใน ไม่เชื่อในเสียงของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเข้าสู่ความว่างของลมหายใจของเรา ในหัวใจของเรามันจะรู้สึกเบาสบาย ไออารมณ์เบาสบายเนี้ยแหละ เขาจะเข้ามาพูดให้คุณฟังแล้วคุณจะได้ยินชัดเจนขึ้น เท่านั้นแหละ เขาพูดกับคุณ เขาไม่ได้แบบมามาไปไปมามาไปไป แต่เขาอยู่กับคุณตลอดเวลา แล้วเขาพูดกับคุณตลอดเวลา แต่เมื่อคุณว่างที่จะฟังเขาอะ เหมือนแบบ อุ๊ย ตอนเนี้ยคุณเรา เขาโทรหาคุณตลอดเวลา เหมือนเขาโทรหาคุณตลอด แต่คุณเพิ่งมีเวลาว่างที่จะรับโทรศัพท์เขา ก็ตอนที่คุณกลับเข้ามาอยู่ภายในในความว่างเปล่าของตัวเองได้จริงๆ ในความเบาสบายของตัวเองได้จริงๆ โดยไม่ได้แบบตัดโลกภายนอกออกไปเลย คนอื่นจะเป็นยังไงช่างหัวมัน เนี่ยวันตอนเนี้ยฉันอยู่กับตัวเอง การทำสมาธิมันไม่ได้ยากขนาดที่เราจะต้องมีหลักการขนาดนั้นนะคะ มันแล้วแต่จิต เอ่อ จริตของแต่ละคน แต่สำหรับเรามันคือแบบสมาธิก็คือการที่เราแบบอยู่กับตัวเองแล้วเบาสบายในตอนนั้น เบาสบายรู้สึกว่าเออนิ่ง จิตนิ่ง จิตเข้าสู่ความว่าง เพลงบางคนก็ถามว่าต้องเปิดเพลงอะไร เราก็บอกว่าเลือกเอาเพลงที่สบายใจ ก็คือไม่ใช่เพลงร็อกเพลงอะไรแล้วแต่คนนะคะ บางคนจริตเขาไปถูกกับเพลงที่แบบ hardcore หน่อยก็มี แต่ว่าของเราถ้าจะให้เริ่มนะ เริ่มจากเพลงเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงน้ำตก เสียง เสียงธรรมชาติอะค่ะ เปิดเพลงเบาๆคลอๆไปก็ได้ หรือว่าจะเป็นเสียงธรรมะ เสียงสวดมนต์ แล้วแต่จริตของแต่ละคนเลย แต่ถ้าเพลงไหน เพลงทรานซ์ไหนที่มันฟังอะค่ะ เพลงทรานซ์ที่เขาแบบมีในตาม YouTube เนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดนึง บาง บาง บางเพลงอะมันฟังแล้วมันไม่สบายใจอะ คุณต้อง ต้องเลือกนะคะ เลือกพลังงานที่จะฟัง เพราะบางเพลงมัน มันเกี่ยวกับฝ่ายอีก อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำเพื่อให้เราฟัง แล้วก็เอาอะไรสักอย่างมาฝังที่เรา อันนี้ก็ต้อง ต้องระวัง เลือกเอาความสบายใจ คุณหาเพลงที่คุณฟังแล้วคุณเบาสบายใจ เลือกจากหัวใจคุณว่า เอ้ย เพลงนี้ทำให้ฉันสบายใจนะ เป็นเพลงที่มีเนื้อ มีเนื้อ มีเนื้อหาก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่แบบเบาอะ สบายอะ แล้วฉันฟังแล้วฉันสบายใจ เลือกอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอามานั่งเปิดเพลงเบาๆ แล้วก็นั่งสมาธิไป โดยที่เราไม่ต้องคิดว่าเรา มันคือการนั่งสมาธิ มันคือนั่งกับตัวเองเบาๆ ในวันธรรมดาวันหนึ่งที่ฉันอยากอยู่กับตัวเองแบบนี้ก็ได้ มัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีหลักการหรือว่ามีแพทเทิร์นที่ตายตัวค่ะ ขอให้เราอยู่กับหัวใจอยู่กับลมหายใจตัวเองได้ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆลึกๆเรื่อยๆจนคุณปลดพลังงานลบออกไปจากตัวได้หมดอะค่ะแล้วก็ค้นพบกับความว่างที่คุณไม่รู้สึกอะไรเลยหมายถึงว่าไม่รู้สึกถึงความเครียดความโกรธอะไรเลยไม่มีข้อความข้อมูลอะไรในหัวที่แบบมันมาแบบกดดันฉันว่าแบบฉันจะต้องทำงานพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ฉันจะต้องเย็นนี้ฉันจะกินอะไรอย่างเงี้ยเอาไปออกไปให้หมด คือ อยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะ อยู่กับตรงนี้ให้ได้จิตมันจะคิดอะไรก็แล้วแต่คุณคุณปล่อยให้มัน ลอยไปคือคิดปุ๊บแวบขึ้นมาปุ๊บคุณก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปคิดต่อยอดความคิดมันหายใจต่อหายใจต่อเรื่อยๆจนแบบมันเบาจริงๆอะคุณแล้วสักพักคุณจะได้ยินเสียงเขา เสียงที่เขาพูดกับคุณตลอดเวลาแบบนี้ค่ะคือจุดเริ่มต้นของเราเป็นแบบนี้จริงๆแล้วต่อจากนั้นอะพอเราคุยกับเขาได้อะอันตอนแรกก็ทำแบบเนี้ยพูดได้บ้างไม่ได้บ้างจะต้องมาพูดกันตอนที่นั่งสมาธิเท่านั้นสักพักหนึ่งเขาจะให้เส้นทางของคุณต่อว่า คุณอาจจะต้องให้ Lightworker ที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์หรือว่าครูบาอาจารย์ที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์ไกด์คุณต่อเขาก็จะมอบเส้นทางให้คุณเองว่าอ่ะไปเรียนไปเรียนกับอาจารย์ท่านนี้ไปเรียนปุ๊บแล้วเขาก็จะสอนแล้วก็ต่อยอดเรามาเรื่อยๆว่าเราจะต้องทำยังไงต่อพอไปเรียนปุ๊บกลับมาฝึกปฏิบัติปฏิบัติเรื่อยๆแล้วก็โดนเส้นทางที่มันเอาอีโก้อัตตาออกไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งการเชื่อมต่อเขามันจะเสถียรขึ้นมาเอง อันนี้คือเราแชร์เป็นเบื้องต้นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นในการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self ของเราก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นได้ถูกได้เนี่ยเราเดินผิดทางมาก่อนก็เลยรู้ว่าอ๋อเราควรจะทำยังไงกันแน่ก็คือเราไม่ควรเริ่มต้นด้วยว่าความอยากรู้อยากเห็นรู้ต้องเริ่มต้นจากการเบาสบายกับตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงอย่าเอากิเลสมาเป็นหลักเริ่มเริ่มต้นนะคะแม้แต่ว่าความอยากที่จะเชื่อมต่อ Higher Self คุณต้องตัดออกเหมือนกันคุณแค่อยากจะเชื่อมต่อกับตัวเองแต่เบื้องต้นคุณอาจจะขอก่อนก็ได้ขอว่า คุณขอให้ตัวเองได้เชื่อมต่อกับ Higher Self ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ Higher Self คือตัวตนของคุณคือเขาแค่อยู่ในอีกมิตินึงเขาไม่ใช่คนที่เป็นคนอื่นอ่ะเขาคือตัวคุณอ่ะเขาอยู่ในคุณเขาพูดกับคุณตลอดเวลาคุณแค่ขอให้เขาให้ตัวเองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้แล้วก็เพื่อให้คุณ เข้าใจในกระบวนการตื่นรู้ของคุณแล้วก็เข้าภารกิจของคุณได้คุณขอไปอะค่ะเขาก็จะให้เส้นทางคุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณคุณพร้อมแล้วที่จะเดินไป ตามภารกิจของคุณแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเส้นทางมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเองอันนี้เรามาแชร์เพื่อให้บางคนอะรับรู้แล้วก็อาจจะเอาไปปรับ ให้เข้ากับตัวเองหรือว่าเอานำไปใช้ได้สำหรับบางคนที่เริ่มต้นเลยเนาะแล้วก็ สำหรับบางคนที่คุณไปได้ไกลแล้วทำต่อไปค่ะ คืออย่าหยุดเนาะ เพราะว่าเราก็มี Higher Self บอกเราเสมอ ไม่ว่าเราจะทำน้อยทำมาก อย่างเดียวที่เราต้องทำก็คือ อย่าหยุด อย่าหยุดทำ อย่ามีคำว่าขี้เกียจเข้ามาค่ะ เมื่อเราว่าง เมื่อเรา เมื่อเราว่างจากงานของโลกมนุษย์อะค่ะ เราต้องทำ เมื่อร่างกายเราพร้อม เอ่อ มีความแข็งแรงพักผ่อนเพียงพอ เราก็แค่ทำงานทางจิตวิญญาณต่อ แต่อย่างแรกนะคะ คุณต้องมองไปที่การรับผิดชอบภายในมนุษย์ด้วย ในโลกมนุษย์ของเราด้วย ว่าหน้าที่การงานครอบครัว ร่างกายของเราก็ต้องดูแล อาหารการกินของเราก็ต้องดูแล แบบนี้ค่ะ คืออย่ามุ่งไปแค่จิตวิญญาณอย่างเดียวจนลืมว่าคุณอะมีร่างกายบนโลกมนุษย์ แล้วก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบบนโลกมนุษย์ สมดุลทุกทางนะคะ อันนี้ Higher Self ย้ำเราเสมอ สมดุลทุกทาง ทั้งทางกายภาพ แล้วก็ทางจิตวิญญาณ งั้นคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะต้องจบแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราแค่อยากจะแชร์เบื้องต้นว่าเราเชื่อมต่อกับ Higher Self ยังไง เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อบางคนที่เขาเพิ่งเริ่มกระบวนการตื่นรู้อะค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เริ่มตื่นรู้แล้วก็เริ่มเข้าภารกิจนะคะ เดี๋ยวขอให้พวกเราเนี่ยทำภารกิจให้สำเร็จ แล้วก็ขอให้โลกเนี่ยเลื่อนระดับจาก สามดี ไป ห้าดี ให้ได้เร็วๆนี้ขอบยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง บ๊ายบายค่ะ